Target down.
One enemy remaining. Thirty seconds left.
อุ้ยเชื่อพี่ผมค่ะพี่ผม
ไกล
มีตัวนึง
One enemy.
ซีที
สวย
ซีทีพี่เกียว
สวย
กับตายเลือดเหลือหก
ไปฮะ
พี่พี่
Who's next?
อยู่หน้าหน้าหน้ามึงตัว
ตัวปลอม
ตัวปลอมหน้าหน้า
เฮ้ย
วับมา
One enemy
โอเค
That was their best.
การเดียน
โอ้ยอยู่มิดดับเบิลดอสองตัว
Like I never left.
One enemy remaining.
เอ้ย
พลังดอกมันไม่มีสโมกด้วยว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่งาม
อุ้ยอุ้ยเกิด
เฮ้ย I will not kill my ally.
ไม่กูตาย
One enemy remaining.
เออสวยครับ เฮ้ยแป๊บนึง
Spike planted.
รู้รู้ว่าแถวนี้
One enemy remaining.
I worked up an appetite on that one.
สวยสวย
Have one of these.
อยู่หลังกล่อง
Spike down A.
Like I never left.
ได้เชื่อ
One enemy remaining.
That's three. Drop in a smoke. No danger.
พี่จอยอยู่
Drop in a smoke.
ไข่ไก่
One enemy remaining. Last player standing.
ทำได้พี่ทำได้เก่งมากพี่เขียวพี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
That's a kill.
เฮ้ยเคียวไม่โดนเอ้ย
เฮ้ยเอ้าสวย
Just a wee flash on here. Bye. Bye.
เฮ้ยมันแก้ มันให้วิงแมนแก้
One enemy remaining.
My ult's ready.
อุ้ยเอ้า
ใช่ใช่มันให้ตัวเล็กแก้ใช่ปะสวยอุ้ยสวย
พี่โชคดีพี่
ตายหมดเลย
นั่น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 นี่ แปลกปะ
พกถึงเหรอ
Spike down A.
เดี๋ยวอย่าไปเฮ้ย
เอ้ยข้างบน
ดูเอลไหนวะล่ะ
อยู่อยู่สโน เฮ้ยหลังเข้าเอ้ยหลังหลังทุกคน
แล้วแล้ว
มันมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเอา
One enemy remaining.
อยู่ไหนวะ
ตัวท้ายอยู่สโนว์แมนครับ
Not ready yet.
กูไม่มีทางไปยัด
เฮ้ย
เกี่ยวอย่างโหดวันนี้ มีคนมีคนตาย
My refreshing. Here.
อยู่สิเฮ้ย เอาโดนได้ไงเอาอีเหี้ยอีเป็ด
Spike down A.
อีเวน
One enemy remaining.
เฮ้ย
ไม่มีดีเมื่อกี้ผมลบจริงขวาเมื่อกี้
เฮ้ยน้องน้อง ใช่
เฮ้ยมันมาแล้วไม่น้องไหวเปล่า
อีแม่หมา
น้องมาเร็ว โยนบอมมา เชื่อ
แล้วก็ตายหาเลย
เฮ้ยอยู่นี่เอาแล้วมึงมาอยู่นี่ได้ไงอะ เจอวิ่งยิงสปอร์ต เกิดดิรอพ่อกันวิ่ง
โอ้โห
เอ้ย
เฮ้ยอะไรเชีย เฮ้ยกัด
อยู่กล้อง
เฮ้ยบอมดับ
เดินเลยเดินเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจอผี
เกียร์บอกหน่อยดิมันมาจากไหน
มันอยู่หน้าวอ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยเพื่อนติดเพื่อน เฮ้ยกูไปกูไปกูถอย
โจ๊กโจวาวฮิว
มีฮิวไหมพี่พี่ลินเรียกพี่เคียวไอสัตว์ ขอเฮียแต่เรียกพี่เคียวเรียกตัวเองทำพี่อะไร
พี่ลินเหลือพี่ลินของเคียวมั่ว
เออ
โอเคได้นะ
บวกแม่งดิบวกแม่งดิ
เราก็เอาแม่งเลย
ซ้ายมือขวามือ
เยอะมากขวาเยอะมาก
โอ้
Spike down B.
นั่นแหละ
Player standing.
มันชุบได้
จอยตรงนี้
ไหวไหวอยู่ไหวอยู่นะ
You will not
ไหวอยู่ไหวอยู่
สวย
One enemy
สวย
remaining.
เอกไหม
เฮ้ยที่เดิมสโมกให้เอ้ย
สวย
เชี่ยโคตรเท่เลยฟู
yes เค
นี่หรือที่เขาเรียกว่าหมูฝอย
My ult is ready.
เอ๊ะเจ๊ หมูไฟอะไร
ยี่ห้อหมอยฟู
อะไรอะ
เคยเห็นเนี่ย
ว่า
ไม่ใช่ซื้อเพราะว่ากินหมูฝอยซื้อ
ซื้อเพราะชื่อแบรนด์
โอ้พี่เรนอุตส่าห์ไม่บอกใคร
นี่อะตูนี่
Spike down B.
เดี๋ยว
ระวังหลังนะ
เดี๋ยวจะชุบน้องนะ
ยังไง เอาไง เอาหลังเข้าแล้วเว้ยพี่น้อง
เจ๊
นานเกิน
จริงว่าแต่ยืนทำอ่ะ เจ๊ชุบระดมเห็นมายิงด้วยแล้ว
One enemy remaining.
เฮ้ยเอ็ด มาดิสัตว์
เจอจริง
เคียวเปิดเคียวเปิดสีวิ่งเลยพี่
เชื่อไม่รู้อยู่ไหนมันเป็นเหรียญน่ะ
มาดิสัตว์
เปิดสีวิ่งเลย
ๆโอ้ย
เฮ้ยเดินติดกันแปลก
เหนื่อย จะบ้า
หาสมุกแปลไม่เจอ
ไปไปไปไล่เลยไล่เลยอติมี
เคียวเอ็ดไปเหอะว่าอันติดไปเลยเชื่อพี่ลิน
ๆได้เนี่ยจะเอ็ดอยู่
เออจะจะอย่าแย่งเคียวนะ
ไหนอะ มึงไปไหนเนี่ย
มาเก็ตมาเก็ตผมว่ามาเก็ต
เฮ้ยเกิด
Last player standing.
เออเกิด
มา เฮ้ยเจไดยิงโลแล้วใช่ไหม
เอออย่าแย่ง
เออขอบคุณมาก
เออ
เออตายแล้วนี่หว่า
เฮ้ยมันเกิดอันโหลชา
เอาสาม
เฮ้ยมันยัดยัดวิ่ง
ไทย อยู่กับพี่ ลิน
One enemy remaining.
ได้สวย เอ้ยก็มาดิฮู
นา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 
เอาตาย
นี่ขอฮิวเอ้ยไม่มีไม่เป็นไร
แตกแล้วจ้าชาวไทย
ยัดแม่งเลยดิยัดแม่งเลยดิชาวไทย ยัดแม่งเลยดิชาวไทย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอดิน
เฮ้ย
มันมันมันโอดิน
เนี่ยอาเพียหรือเปล่าพี่
One enemy remaining.
เอออยากลองเข้าแบบเข้าอย่างเงี้ยแหละ
สวยเป๊ะ
เข้าเกียนเกียน
เข้า
<laughs> ดันกลางเกียนเกียน เอาอะ
ไปไหมไปไหม
เออแล้วไปเอเดี๋ยวสโมกปิด
อยาก
จะไป
เดี๋ยว โอเคสโมกปิดตรงนี้แล้วเดินขวาเฮ้ยมีคน หยอ
เอามีรูนั่นน่ะ
หยอ นี่
สวย
เอ็มเพื่อนตรงนี้ดิ
เบบี้
เฮ้ย
ไมเอ
ฟีนิกซ์ใกล้ๆ
เจอุ้ย
ฮัลโหลช่วยด้วยพี่ดิ
เฮ้ย ร้อยสิบเจ็ดฟินิก
มันจบ
ไปเดินไปเดินไปเดินไป
นี่ หมดแม็กอยู่ไหนอยู่ไหนไหน
ที่สองตัวนี้อยู่ไหนวะ
เฮ้ยอ้า กูเกิด
เกิดเลยเคียวเร็ว
เฮ้ยไม่มีดมัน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 
ไปไป
พี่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 
เฮ้ย
สวย
Attackers win.